พยายามให้ดูดยา
เออ
เข้าเข้า นั่งให้อยู่แล้ว
อืม
ดูดยา ที่ตัวเองเนี่ย
อืม
เออ ไปแค่ว่า ไม่ให้มันร้อนนะ
อืม
ร้อน
อืม
รู้
รู้
ตีตีตัวเองเลย
เออ
ขนาดปุ๊บปะปะมา แต่ จะอยู่
อืม
แต่มันเกิดอะไรขึ้นไปรู้นะ
อือหือ
แบบว่าให้เรา แบบว่าให้เรามาแล้ว เอ้ยแบบแผ่นดินให้เรามาแล้ว
อืมอืม
ธรรมชาติ ไม่ใช่แกระเบิดเองเลย นั่งนั่ง นั่งดูรูป นั่งดู ที่เราลองระบาดเผยอะไร
อืม
เพราะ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  ดูแล้ววางอ่ะ
อืม
ไปแค่กวาง
อืม
ผู้ยาวาง
อืม
วางว่า มันเบิดเองเลย
อืม
แก๊สได้เอาแก๊สได้
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แค่แก๊สได้แล้วมันเปิดเลย
อืม อืม
ไฟลุกลุย
อืม
ตอนนั้นก็ แล้วก็แล้วก็ตัวได้ พิดไปเลยไม่มีใครอยู่อ่ะ
อืม อืม
แล้วเคยเข้าไปอยู่ รัก รักขดูด
อืม
อ่า
เกือบจะโดนย่างสดซะแล้ว
เออเอออะไรก็ เอามือเอามือควีนไป
อืม
ลงโกกงมันเนี่ย
อืม
กงว่า นานแล้วนะ
อืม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 
นานแล้วเขาไม่ดูไปเลยเลย
อืม
เลิกดูเลย
อืม
ปีโอ้โหไปสอดเขา
อืม
เขาอยู่
อืม
พอ เช้าวันเข้ามาอยู่แล้ว
อืม
เขา พอพอ พอ พอไปแล้ว พอเอา ถุง ถุงยาดูดอะไร สอดไว้ใต้ที่นอนใต้ฟูก
อืม อืม
พอเข้าไปแล้ว โลกฟูก เออ หาหา หา ขอเอายาเอามาดู
อืม
ได้เอาประเด็นเรื่องแผ่นดินพลิกมาเสนอให้เป็นไอ้ผาครูบาครูมังเกิดได้มาแล้วก็ตาหากันหมด
<chuckles>
แผ่นดินแผ่นพลิก
<chuckles>
เออ
ป่าอานนท์มันพลิกตัว
เออ
ปู่เขาบอก
เออก็เออ
ใช่ป่ะ
เออเออ
ป่าอานนท์ใช่ไหม
เออได้ก่อนเนี่ยนะ
เออเออเออ
ก็เห็นอาการแท้เท่าที่รู้เลยนะ
อ่า
เอาที่เราคำนวณดู
อ่า
ประมาณสักเอาเท่าที่พอที่เรารู้ว่าจำได้เนี่ย
อืม
เป็นร้อยปีเนี่ย
อืม
ก็พอประมาณนี้ว่าได้หกสิบกว่าใช่ไหม
อืมจะเจ็ดสิบแล้ว
ได้เจ็ดสิบแล้วมา
อืม
ก็เป็นร้อยปีแล้วเพื่อเห็นเห็นก็ลือขลั่นกันว่าสายตาก็ยัง
อืม อืม
ยังมีทีวีดูรู้
อืม
แผ่นดินถล่ม
อืม
ตึกที่กรุงเทพล่ม
อืมอืม
นี่แหละเห็นมีเกิดแล้วมี
เพิ่งร้อยเป็นร้อยปีแล้วเพิ่งเคยเห็นว่าแผ่นดินไหวและตึกถล่มใช่ไหม
อ่า
อ๋อแต่ก่อนหน้าเนี้ยเขาบอกเราว่าปาอานนท์มันพลิกตัวใช่ไหม
เออ
เออปาอานนท์มันอยู่ในโลก
เพราะว่า ไม่รู้ว่า
<chuckles> หลอกเรา <chuckles>
ก็เหมือนอะไรฮะฮะเหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะเผยก็บอกว่าอะไรนะมนุษย์ต่างดาว
เอามนุษย์ต่างดาว
เออ บอกว่า
อืม
ไว้อยู่ที่แล้วเขาอะไรอะไรอยู่ที่เขากะลา
เออ
เออเออเออปล่อยมนุษย์ได้แต่ว่าทำมาละมาเลยอย่าง
<chuckles>
เออ
มนุษย์ต่างดาวอะนะ
เออ
มันจะมาได้ยังไง
เออ
มีแต่ป่าอ้อย
เออ
คันตูดตายเลย
พอคิดว่า
อ่าฮะ
เราถ้าถ้าเราได้คิดอะไรคิดคิด
อืม
คิดว่าเอาอะ
คิดไม่ออกแล้ว
ว่าไว้ให้การการว่าการเนี่ย
ป้องกันอะไรแผ่นดินไหวอะ
แต่ว่าป้องกันหรือป้องกันได้
แผ่นดินไหวป้องกันไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
แต่ว่าเราแต่เราสร้างตึกให้แข็งแรงได้
ท่าน ท่าน ถ้า ว่า ใช่
เออ
ถ้า ให้ดูดี
เออ
ช่วงนี้นะฝน แผ่นดินพลิกกัน
อืม
ในประเทศอะไรอ่ะ
อืม พม่า
เออน้ำหลังน้ำไหล
อืมอืมอืม
ต้นหมามาอย่างไง
ใช่มันก็คือเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติ
เออ
มันป้องกันไม่ได้ แต่ว่า
เออ
เรา สร้างตึกให้แข็งแรง รองรับแผ่นดินไหวขนาดนั้นได้ ใช่แต่ถ้าเราโกงซะแล้วรองรับไม่ได้ ตึกเราก็พังตึกคนอื่นไม่พังซะแล้ว
แล้ว หมายว่า การ การจะอันนี้มันต้องเป็นระดับ ต่างต่างประเทศไหนก็รู้นะ
ประเทศ เออ
ความลึกการต้านเทือน
เออ
ความอะไรก็อะไร
เออ
เอามาวัด
เก่งไหม
เออความลึกลงไปตั้งเป็นเป็นสิบสิบกิโล
เออ
ห้ากิโลสิบกิโลยี่สิบกิโลอะไรก็ว่าไป
เออเออ
ไอ้คนที่เราฟังเราอะ ได้ยินพูด
อือฮึ
แปดกิโล
อือฮึ
ความลึกนะ
อืมอืม
ว่าไปเราก็ว่าไปกิโลไปวัน
อืม
แต่จริงๆแล้ว มันยังไงมันก็เหมือนว่าเข้าใจ
เราไม่มีความรู้ไง
ก็
เออเราก็ต้องรู้
เหมือนเราว่าไม่มีความรู้
เราไม่มีความรู้เรื่องนี้เรามีความรู้เรื่องอื่น
ก็เหมือนว่าเหมือนว่า เหมือนว่า แล้วก็เราเรา เราร่างเนี่ย พวก พวกพวกคนเนี้ย เขาว่าไงเนี่ยถ้าคนนี้ก็ถ้าคนว่าคนอะไร
อืม
แต่เขาก็ต่างพูดไปแล้วนี่
อืม
เราก็บอกเออ
<laughs> ก็เออออไปกับเขา
เออ
เออ
ไอ้ ไอ้อะไร ไอ้อะไร ไอ้ พฤติกรรมนะ
อ่าฮะ
ก็เป็นโรคเป็นโน่นเป็นนี่
อ่าอ่า
ไอ้โรคไอ้อย่างนี้มันมันรักษาหายไหม
อ่า หาย
โอ้โห
จะรักษาให้หาย
ก็ เอ้ได้ได้ คิดอย่างเดียวนะ
ว่า
เรา ไม่อะไรนะ
เราก็จะได้ไม่ลำบาก
แล้วก็
เพราะเดิมเราไปขี้เองได้ใช่ปะล่ะ เดิมเราไปห้องน้ำได้อะ
ต้อง
อาบน้ำเองได้
ต้อง ต้องตามปัญหา ปัญหาเนี่ยมันได้เกิดเฉพาะ เฉพาะ คนอะไรว่า นักโทษ นักโทษประหารนะ
ใคร
นักโทษประหาร
มันเป็นยังไง
เขาจะเขาจะ มารู้ มันเขาให้รับเกลือ
อ๋อ
เออแล้วแล้ว เขามี เคยดูในทีวี
อ่า
มีพระประเทศได้ฟังอะไร
อ่า
แล้วก็เอาไว้ ที่เทเท ที่เทแห้งอะไรใส่น้ำเกลืออะไร
อ่า
แล้วก็ ให้ลงไปในร่างกายของ
เออ
คนที่โดนเป็นนักโทษอะไร
เออให้ตาย
ให้ตาย
ใช่
แค่นี้
ใช่
แค่นี้แหละให้อย่างนั้น เราไปให้ เป็นเป็น มันเป็นคดีเป็นอะไรเป็น
ฆ่าคนดิ
เออเป็นกฎ
หลายคนไง
เออเป็นกฎหมายเป็นอะไร
อ่า
อะไร ทำไม่ได้
อ่า
บอกเขามาทำให้
หมอเขาไม่ทำให้หรอก
ได้ได้ ว่า ถ้าคนใดนะ เขาไม่มีนะเขาไม่มีของฉลาดฉลาด มากินง่ายๆกินกันน้ำเนี่ย คือกินแบ่งออกไปสักจิ๊บ แล้วแล้วเกิดอะไรเนี่ยให้มันระงับ ไม่ ไอ้ อะได้เคยดูได้ทีวี
เออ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 
ถ้ามี คุณหมอคุณแม่เพราะ ก็ไม่ มีเวลาตายให้
เอออ่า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 
ให้ให้นะ พ่อก็นึกนึกนึกคนเดียว
อ่า
แต่ แล้วก็มันไม่ได้ร้องอะไรครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ อ่า แต่ แต่ก็ จะเป็นไปได้
อืม ดึงดึงเออ เก่งมากอ่ะดึงอีกที ฮึบนานเก่งทีนี้ชันเข่าด้วยชันเข่าข้างขวา อีกทีนึง นานอ่าเก่งมากอันนี้คือการกายบริหารนะแล้วจะได้ลุกขึ้นไปขี้ห้องน้ำได้นะ และท่านจะได้ดื่มเบียร์หนึ่งกระป๋อง <laughs> ปึ๊บอ่าเอาขาถีบมาแล้วดึงหนึ่งสองสามนานพอแล้วสุดเตียงแล้วสุดเตียงแล้วโอเคชันเข่าไว้นะชันเข่าเดี๋ยวชันเข่าไว้ก่อนชันเข่าไว้ปึ๊บยกก้นขึ้นหนึ่งสองสามโอเคเก่งมากนี่อ้าวเก่งอ้าวอ่ะยกยกยกข้อศอกขึ้นนิดนึงอ่าหนึ่งสองสามดึงอ่าดึงดึงเออนานดึงโอเคมีแรงเยอะใช่ไหมอ่าดึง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 อืดเก่งมากอ่ะทีนี้ปล่อยมือมาเอามือมือปล่อยมาปึ๊บยกหัวเตียงนะยกมาจากหัวเตียงนะอ้าว
อ่าอ่า